เป็นข้อมูลที่ยืนยันได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า Chery V23 นั้นจะกลายมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ออฟโรดที่ลุยได้ดีกว่า Jaecoo 6 EV อย่างแน่นอนครับ หนึ่งจุดที่เป็นข้อสังเกตใหญ่ๆที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่และการบริโภคพลังงานนะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่า Chery V23 นั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีตัวถังเล็กกว่า Jaecoo 6 EV แต่จริงๆแล้วทั้ง2รุ่นนั้นมี sizing ของตัวรถนั้นที่ใกล้เคียงกันมากครับ ถ้าหากสเปคออกมาตามนี้แล้วก็การกินพลังงานอยู่ในระดับนี้ผมต้องบอกเลยว่าคุณลืมคำว่าประหยัดไปได้เลยนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ครับ ผมเปิดจาก Car Raver ครับทุกคนครับในคลิปนี้เราจะมาเล่าถึงอีกหนึ่งรุ่นรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่เตรียมจะเปิดราคาขายในประเทศไทยของเราอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้นะครับผมเชื่อว่าจะถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับสาย adventure สายเดินทางและสำหรับใครที่มี activity ในการเดินทางบ่อยๆนะครับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้น่าจะตอบโจทย์อย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับหลายคนน่าจะรู้แล้วว่าคือคันไหนนะครับนั่นก็คือ Chery V23 นั่นเองนะครับต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มีกระแสแรงมากๆในตลาดเมืองไทยของเราตอนนี้นะครับทั้งที่ยังไม่ได้เปิดราคานะครับเนื่องจากว่าหลายๆข้อมูลมีการบ่งชี้ว่า Chery V23 นั้นจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ทรงกล่องออฟโรดที่มีราคาเข้าถึงได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับ Jaecoo 6 EV ครับสำหรับรถคันจริงที่เป็นเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวาเนี่ยหลายคนนะครับน่าจะได้ไปยลโฉมคันจริงกันมาแล้วเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับทาง Chery เนี่ยก็มีการโรดโชว์นะครับนำรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวเนี่ยไปโชว์ตัวในที่ต่างๆนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ชมโฉมกันก่อนที่จะมีการเปิดราคาขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ครับ สำหรับความน่าสนใจของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้นะครับเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับดีไซน์ boxy นะครับหรือว่ารถยนต์ทรงกล่องนั่นเอง ซึ่งรถยนต์สไตล์นี้นะครับได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ แต่หลายคนอาจจะงงว่าเมื่อมันได้รับความนิยมแล้วแต่ทำไมเราไม่ค่อยเห็นรถยนต์สไตล์นี้วิ่งบนถนนเมืองไทย นั่นก็เพราะว่าค่ายยานยนต์ที่ทำตลาดในประเทศไทยของเราตั้งแต่ในยุคก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้พวกเขาไม่ค่อยมีการทำตลาดรถยนต์สไตล์นี้สักเท่าไหร่นะครับซึ่งมีบางค่ายเท่านั้นนะครับที่มีการนำรถยนต์สไตล์นี้เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอย่างเช่น Suzuki Jimny แต่นั่นก็มีราคาที่ค่อนข้างไปทางสูงนะครับจึงทำให้ลูกค้าชาวไทยเนี่ยสามารถเอื้อมถึงได้บางส่วนเท่านั้นเองแต่ในปัจจุบันครับเริ่มมีค่ายรถยนต์ต่างๆมีการนำเข้ารถยนต์สไตล์นี้เข้ามาทำตลาดมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ Great Wall Motor ที่มีแท้ง 300 ฝั่งของ Omoda and Jaecoo ที่มี Jaecoo 6 EV ที่ทำตลาดไปแล้วก่อนหน้านี้รวมไปถึง Chery ซึ่งกำลังจะมีการเปิดตัว Chery V23 SUV ทรงกล่องขุมพลังไฟฟ้าในเร็วๆนี้ครับ หลายคนอาจจะงงว่าอ้าวมีการเปิดตัวของฝั่ง Jaecoo 6 EV ไปแล้วทำไม Chery V23 จำเป็นจะต้องเข้ามาทำตลาดอีก มันจะทับลายกันหรือเปล่านะครับ ในจุดนี้นะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันกับหลายๆคนนะครับ ว่ารถยนต์ไฟฟ้า 2 รุ่นนี้เมื่อเข้ามาทำตลาดแล้ว มันจะทับลายกันหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อผมลงลึกดูรายละเอียดต่างๆของรถทั้ง 2 รุ่นแล้วนะครับ หลายอย่างครับมีสิ่งที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการลุยในเส้นทางออฟโรด จากที่ผมดูสเปคของรถแล้วนะครับ ผมต้องบอกเลยว่า Chery V23 นั้นจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ออฟโรดที่ลุยได้กว่า Jaecoo 6 EV อย่างแน่นอนครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวรถยังมีอีกหลายๆ จุดที่ยังเป็นข้อสังเกตสำหรับตัวผมเอง ซึ่งจุดนี้อาจจะต้องพิจารณากันสำหรับใครที่กำลังเล็งๆรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้อยู่นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเจาะลึกกันว่า Chery V23 นั้นมีจุดเด่นตรงไหนบ้าง ที่จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้กลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ออฟโรดที่ลุยได้ดีกว่า Jaecoo 6 EV รวมไปถึงความจุแบตเตอรี่และระยะทางการวิ่งที่ผมยังมองว่าเป็นจุดสังเกตของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้อยู่ ที่สำคัญใครบ้างที่เหมาะจะเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ครับ ก่อนที่จะไปลงลึกรายละเอียดของตัวรถทั้ง 2 รุ่นนะครับระหว่าง Chery V23 และ Jaecoo 6 EV เรามาทำความเข้าใจของรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง 2 รุ่นนี้กันก่อนนะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่า Chery V23 นั้น เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีตัวถังเล็กกว่า Jaecoo 6 EV แต่จริงๆ แล้วทั้ง 2 รุ่นนั้นมี sizing ของตัวรถนั้นที่ใกล้เคียงกันมากครับ จึงกลายเป็นว่ารถยนต์ไฟฟ้า 2 คันนี้นะครับอาจจะทำตลาดใน position ที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่มีจุดเด่นในการทำตลาดที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้นเอง ในเรื่องของ sizing ของตัวรถนะครับทุกคนเมื่อเรากางตารางออกมาเนี่ยขนาดของตัวรถนั้นใกล้เคียงกันมากครับ โดยในฝั่งของ Chery V23 เนี่ยครับตัวรถจะมีความยาวอยู่ที่ 4,220 มิลลิเมตรครับขณะที่ฝั่งของ Jaecoo 6 EV เนี่ยมีความยาวอยู่ที่ 4,406 มิลลิเมตรซึ่งห่างกันไม่ได้มากนะครับทุกคนห่างกันประมาณ 200 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง โดยความยาวส่วนใหญ่ที่มีความต่างกันนะครับก็คือระยะยื่นด้านหน้ากับระยะยื่นด้านท้ายนั่นเอง โดยในฝั่งของ Jaecoo 6 EV เนี่ยนะครับจะมีระยะยื่นด้านหน้าที่เป็นกระจังหน้ารวมไปถึงกันชนท้ายเนี่ยที่มากกว่านะครับขณะที่ในฝั่งของ Chery V23 นั้น ระยะยื่นด้านหน้ากับระยะยื่นด้านท้ายเนี่ยมีน้อยกว่านั่นเองทำให้ตัวรถนั้นดูมีขนาดที่สั้นกว่าเล็กน้อยครับ ขณะที่ความกว้างของรถนะครับใกล้เคียงกันมากครับทุกคนครับ โดยในฝั่งของ Chery V23 นั้น มีความกว้างอยู่ที่ 1,915 มิลลิเมตรครับขณะที่ Jaecoo 6 EV นั้นมีความกว้างอยู่ที่ 1,910 มิลลิเมตรนั่นหมายความว่าในฝั่งของ Chery V23 นั้นจะมีความกว้างของตัวรถมากกว่านั่นเองนะครับในจุดนี้ผมยังไม่มั่นใจว่าความกว้างนั้นจะเป็นในเรื่องของตัวถังหรือว่ามีการตีโป่งล้อให้กว้างขึ้นอีกทำให้ตัวรถนั้นมีความกว้างกว่าในจุดนี้เดี๋ยวเรามาลองเทียบกันดูอีกทีหนึ่งว่า sizing ในส่วนของความกว้างนั้นเกิดจากในจุดไหนบ้างครับส่วนในเรื่องของความสูงครับทุกคนครับก็มีความใกล้เคียงกันครับในฝั่งของ Chery V23 นั้นสูง 1,845 มิลลิเมตรครับขณะที่ Jaecoo 6 EV นั้นสูง 1,715 มิลลิเมตร และก็ระยะฐานล้อครับในฝั่งของ Chery V23 นั้นมีระยะฐานล้อที่ยาวกว่าครับโดยมาพร้อมกับความยาวฐานล้ออยู่ที่ 2,735 มิลลิเมตรครับขณะที่ฝั่งของ Jaecoo 6 EV นั้นอยู่ที่ 2,715 มิลลิเมตร ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าระยะฐานล้อของ Chery V23 นั้นมีมากกว่านั่นเอง ส่วนในเรื่องของ Ground Clearance นะครับทุกคนในฝั่งของ Chery V23 ก็ดูเหมือนว่าจะมาพร้อมกับ Ground Clearance ที่สูงกว่าด้วยเช่นเดียวกัน โดย V23 นะครับจะมาพร้อมกับระยะต่ำสุดถึงพื้นเนี่ยอยู่ที่ 210 มิลลิเมตรนะครับ ตัวเลขตัวนี้ผมยังไม่ได้รับการยืนยันจาก Chery ในประเทศไทยนะครับ เราอ้างอิงจากในฝั่งของประเทศจีนก่อน ส่วนในฝั่งของ Jaecoo 6 EV นะครับอยู่ที่ประมาณ 195 มิลลิเมตรนะครับในเวอร์ชั่นที่ทำตลาดในประเทศไทย โดยรวมแล้วนะครับด้วยมิติต่างๆที่ผมเล่ามานะครับเป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้ Chery V23 นะครับสามารถลุยในเส้นทางออฟโรดได้ดีกว่า Jaecoo 6 EV นั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับทุกคนเมื่อเราดูจากภาพ Dimension ที่ผมขึ้นให้ดูตอนนี้นะครับนอกจากในเรื่องของ Sizing ของตัวรถแล้วนะครับอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ผมอยากจะให้ดูและเป็นจุดที่จะทำให้ Chery V23 จะกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ออฟโรดที่ลุยได้ดีกว่า Jaecoo 6 EV คือจุดนี้นั่นเองครับ จุดแรกครับเป็นมุมประทะหรือว่ามุม approach angle นี่เป็นหนึ่งในจุดสำคัญนะครับสำหรับใครที่เป็นสายออฟโรดนะครับน่าจะเข้าใจดีว่ามุมปะทะของรถนั้นสำคัญมากแค่ไหน เมื่อเรานำรถยนต์สักหนึ่งคันเนี่ยไปลุยในเส้นทางออฟโรดนะครับ เมื่อเราเทียบนะครับสำหรับในฝั่งของ Jaecoo 6 EV รวมไปถึง Chery V23 เนี่ยมุมประทะของทั้งสองเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ เริ่มจากในฝั่งของ J6 นะครับทุกคนมุมปะทะหรือว่า approach angle เนี่ยอยู่ที่ 28 องศาครับขณะที่ฝั่งของ Chery V23 นั้นอยู่ที่ 43 องศาสำหรับมุมประทะหรือว่ามุม approach angle เนี่ยนะครับยิ่งมีตัวเลขสูงเท่าไหร่นะครับยิ่งทำให้รถคันนั้นเป็นรถที่ลุยได้ดีในเส้นทางออฟโรดครับโดยเฉพาะในเรื่องของการไต่ทางชันนะครับยิ่งมุมปะทะเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้รถเนี่ยสามารถลุยผ่านในเส้นทางที่เป็นทางชันได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้นครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของมุมจากหรือว่ามุม depart angle กันหน่อยนะครับในส่วนของด้านท้ายครับฝั่งของ Jaecoo 6 EV นะครับมีมุม depart angle เนี่ยอยู่ที่ 32 องศาครับขณะที่ V23 นั้นมีมุมจากอยู่ที่ 41 องศา นั่นหมายความว่าการลงจากเนินหรือว่าการออกจากทางชันเนี่ย Chery V23 จะทำได้ดีกว่านะครับ หลายคนอาจจะเคยขับรถยนต์ลงเนินนะครับ หรือว่าลงจากพื้นที่ต่างระดับเนี่ย พอเราลงไปแล้วเนี่ยล้อมันพ้นไปแล้ว แต่กันชนท้ายเนี่ยดันไปครูดกับถนนนะครับ นั่นคือมุม Depart Angle ของเราต่ำนั่นเอง ยิ่งรถยนต์คันไหนที่มีมุมจากหรือว่ามุม Depart Angle สูงเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะสามารถใช้รถยนต์คันนั้นนะครับลุยในเส้นทางที่มีความชันสูง รวมไปถึงการปีนป่ายขอนไม้หรือว่าก้อนหินต่างๆเนี่ยได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ นี่ยังไม่รวมไปถึงในเรื่องของ ground clearance นะครับที่ในฝั่งของ Chery V23 นั้นมีความสูงมากกว่า Jaecoo 6 EV ในจุดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญมากๆ โดยเฉพาะในรถยนต์ไฟฟ้าที่จะทำให้รถนั้นสามารถลุยในเส้นทางออฟโรดได้ดีกว่า โดยที่แพ็คแบตเตอรี่นั้นไม่เสียหายครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลที่ยืนยันได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับทุกคนว่า Chery V23 นั้นจะกลายมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ออฟโรดที่ลุยได้ดีกว่า Jaecoo 6 EV อย่างแน่นอนครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับทุกคนเมื่อเรานำรถยนต์หนึ่งคันไปลุยในเส้นทางออฟโรดแล้วเนี่ยนอกจาก physical ของรถที่ต้องเหมาะสมกับเส้นทางแล้วนะครับ อีกหนึ่งจุดสำคัญที่สำคัญมากๆนะครับในการลุยเส้นทางออฟโรดเนี่ยก็คือเรื่องของขุมพลังในการขับเคลื่อนครับ สำหรับทั้ง 2 รุ่นนะครับระหว่าง Jaecoo 6 EV รวมไปถึง Chery V23 เนี่ยนะครับทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีพละกำลังที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะโดยในฝั่งของ Jaecoo 6 EV เนี่ยนะครับก็จะมีการทำตลาดในปัจจุบันใน 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับโดยแบ่งออกเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหลังเป็น 2 รุ่นย่อยนะครับขณะที่อีกหนึ่งรุ่นนั้นจะเป็นรุ่น Performance ที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเอง ส่วนในฝั่งของ Chery V23 นะครับจากข้อมูลที่ผมได้ทราบมาเนี่ยตัวรถก็จะมีการเปิดตัวทำตลาดในไทย 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับโดย 2 รุ่นแรกก็จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหลังเช่นเดียวกัน ขณะที่อีกหนึ่งรุ่นนั้นจะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อครับ จุดที่น่าสังเกตก็คือในฝั่งของ Chery V23 นะครับทั้งในรุ่นที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง รวมไปถึงรุ่น 4 Wheel Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อนั้น จะได้พละกำลังที่ค่อนข้างแตกต่างจาก Jaecoo 6 EV นะครับ เมื่อเรากางตารางออกมาดูนะครับทุกคนเราก็จะเห็นว่าในฝั่งของ Jaecoo 6 EV เนี่ยจะได้พละกำลังแรงบิดที่เยอะกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะในรุ่นที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับในฝั่งของ V23 นะครับจะได้เป็นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่จะมาพร้อมกับพละกำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 155 กิโลวัตต์หรือว่าประมาณ 211 แรงม้าครับแรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 292 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับรวมไปถึงในเรื่องของ Top Speed ด้วย ส่วนในฝั่งของ Jaecoo 6 EV เนี่ย ให้พละกำลังที่มากกว่าค่อนข้างชัดเจนครับโดยตัวรถจะมาพร้อมกับพละกำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 179 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุด 385 นิวตันเมตร ซึ่งแรงบิดเนี่ยห่างกันประมาณเกือบ 100 นิวตันเมตรนะครับระหว่าง V23 และ J6 นะครับอัตราเร่งของ J6 นะครับสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยได้ใน 6.5 วินาที ความเร็วสูงสุดของรถเนี่ยทำได้ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับส่วนรุ่นที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนะครับในฝั่งของ J6 เนี่ย จะได้พละกำลัง 184 แรงม้า ขณะที่ฝั่งของ V23 นั้นจะได้พละกำลังประมาณ 136 แรงม้าครับ โดยทั้ง 2 รุ่นนะครับก็จะมีโหมดออฟโรดมาให้ ซึ่งจะถูกติดตั้งในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นทั้งในฝั่งของ V23 และ Jaecoo 6 EV ครับโดยสเปคที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะครับผมอ้างอิงจากข้อมูลที่มีบางสื่อนำข้อมูลมาเผยแพร่เท่านั้นนะครับส่วนสเปคอย่างเป็นทางการเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่ Chery เปิดตัว V23 อย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วสเปคเนี่ยจะตรงกับที่มีการเผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับและนั่นคือส่วนรายละเอียดของชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนระบบขับเคลื่อนและโหมดการขับขี่ของทั้ง2รุ่นนะครับในรายละเอียดของระบบขับเคลื่อนนั้นเห็นได้ชัดเจนว่าในฝั่งของ J6 นั้นจะได้เปรียบทั้งในด้านของพละกำลังแรงบิดรวมไปถึงโหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกเยอะกว่าครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในจุดที่สำคัญที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้ากันต่อครับผมเชื่อว่าใครก็ตามนะครับที่กำลังจะเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้าสักคันเนี่ยหนึ่งจุดที่ทุกคนมองหาเป็นอันดับแรกๆและก็ใช้เป็นเหตุผลในการตัดสินใจเป็นอันดับต้นๆเนี่ยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่และระยะทางการวิ่งต่อชาร์จอย่างแน่นอนครับเพราะผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันครับ สำหรับในฝั่งของ Jaecoo 6 EV ที่มีการเปิดตัวทำตลาดในไทยก่อนแล้วนะครับตัวรถเนี่ยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 2 ความจุด้วยกันนะครับก็คือแบตเตอรี่ความจุ 65.69 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับทุกคนสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดเนี่ย 426 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม1ครั้งตามมาตรฐาน NEDC โดยแบตเตอรี่ชุดดังกล่าวนะครับก็จะถูกติดตั้งในรุ่นที่เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อหลังทั้ง 2 รุ่นย่อยนะครับขณะที่รุ่นที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive ที่เป็นรุ่น Performance ของเขาเนี่ยจะได้ความจุเพิ่มมาเป็น 69.77 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับโดยจะสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด 418 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม1ครั้งตามมาตรฐาน NEDC นั่นเองสำหรับ Jaecoo 6 EV นะครับก่อนหน้านี้นะครับทางช่อง Car Raver ของเราเนี่ยได้นำรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ไปทดสอบมาแล้วอย่างน้อย 3 รอบด้วยกันนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเส้นทางออฟโรดที่ถูกจัดเตรียมไว้จากเจ้าหน้าที่นะครับเส้นทางออนโรดรวมไปถึงโหดสุดๆก็คือเราเคยนำรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ไปขึ้นเกาะเซโลเมื่อช่วงปลายปี 2567 ที่ผ่านมาแล้วนะครับใครที่อยากรู้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันนี้สามารถลุยได้จริงไหมในเส้นทางออฟโรดก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปของเราก่อนได้ว่า Jaecoo 6 EV คันนี้สามารถลุยได้มากแค่ไหนในเส้นทางออฟโรดจริงๆในเส้นทางที่เป็นหลุมลึกผ่านโคลนผ่านแม่น้ำอะไรต่างๆเนี่ยจากประสบการณ์การขับขี่ของผมในเส้นทางออฟโรดต่างๆเนี่ยนะครับต้องยอมรับเลยว่านี่เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถลุยในเส้นทางออฟโรดได้แบบจริงๆจังๆครับ ส่วนในฝั่งของ Chery V23 นะครับ อย่างที่บอกไปมีข้อมูลเปิดเผยออกมาจากสื่อบางสำนักนะครับว่าตัวรถนั้นจะมีการเปิดตัวทำตลาดในไทยทั้งหมด 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับโดยในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหลังเนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 59.93 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับโดยจะสามารถวิ่งได้ไกลเนี่ยประมาณ 360 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม1ครั้งตามมาตรฐาน NEDC ส่วนในรุ่นท็อปที่เป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive นะครับจะมาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ความจุมากขึ้นที่ 81.76 กิโลวัตต์ชั่วโมงซึ่งจะพารถวิ่งได้ไกลมากขึ้นเป็น 430 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม1ครั้ง เราจะเห็นได้ว่าในรุ่นท็อปสุดของ Chery V23 นั้นจะได้ความจุแบตเตอรี่ที่มากกว่าเมื่อเทียบกับ Jaecoo 6 EV แต่ระยะทางการวิ่งของรถนั้นกลับไม่ได้สูงแบบก้าวกระโดดนะครับหนึ่งจุดที่เป็นข้อสังเกตใหญ่ๆที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่และการบริโภคพลังงานนะครับแม้ว่าทางค่ายจะยังไม่มีการเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการของค่า consumption หรือว่าค่ากินพลังงานของรถออกมานะครับ แต่เมื่อเรานำสเปคแบตเตอรี่ระยะทางการวิ่งมาคำนวณในสูตรอัตราการกินพลังงานของรถนะครับด้วยแบตเตอรี่ความจุ 81.76 กิโลวัตต์ชั่วโมงถ้าวิ่งได้ไกล 430 กิโลเมตรเนี่ยนั่นหมายความว่า 1 กิโลเมตรรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้จะกินพลังงานอยู่ที่ 190 วัตต์ชั่วโมงครับและเมื่อตีเป็นตัวเลขต่อ 100 กิโลเมตรที่เราคุ้นเคยกันรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้จะกินไฟสูงถึง 19 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่าเป็นค่า consumption หรือว่าค่ากินพลังงานที่สูงมากๆนะครับเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นเลยนะครับที่ทำตลาดในประเทศไทยของเราปัจจุบันแม้ว่าจะเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าที่มีพละกำลังสูงถึงเกือบ 800 แรงม้าอย่าง MG IM6 ก็มีค่า consumption ในการกินพลังงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18-19 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับนั่นจึงเป็นอีกหนึ่งจุดข้อสังเกตที่ผมอยากจะตั้งคำถามนะครับว่าสเปคนี้แท้จริงแล้วเป็นสเปคอย่างเป็นทางการที่ทาง Chery กำลังจะเปิดตัวหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าสมมุติล่ะครับว่าเราคำนวณจากตัวเลขระยะทางวิ่งได้ไกลประมาณ 480 กิโลเมตรล่ะค่า consumption จะออกมาที่เท่าไหร่นะครับตามสูตรเดิมครับเรานำความจุแบตเตอรี่ 81.76 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยมาหารด้วย 480 กิโลเมตรก็จะได้ค่า consumption ออกมาประมาณ 170 วัตต์ชั่วโมงต่อ 1 กิโลเมตรนะครับและเมื่อแปลงเป็นต่อ 100 กิโลเมตรเนี่ยค่า consumption ก็จะอยู่ที่ประมาณ 17 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรนั่นเอง ตัวเลขนี้ผมจึงมองว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลมากกว่าเมื่อเทียบกับพละกำลังของรถในระดับประมาณ 200 กว่าแรงม้าแล้วก็น้ำหนักของรถเนี่ยที่ไม่ได้สูงมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวเลขดังกล่าวเนี่ยยังไม่ใช่ข้อมูลอย่างเป็นทางการที่ถูกเปิดเผยออกมาจากทางค่ายนะครับซึ่งตัวเลขอย่างเป็นทางการเนี่ยเราต้องมาติดตามกันต่ออีกครั้งในงานเปิดตัวครับ จบไปแล้วในเรื่องของแบตเตอรี่และระยะทางการวิ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งในฝั่งของ Jaecoo 6 EV รวมไปถึง Chery V23 นั้น ทั้ง 2 รุ่นนะครับมีอัตราการกินพลังงานเนี่ยค่อนข้างสูงทั้ง 2 รุ่นกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะในฝั่งของ Chery V23 ถ้าหากสเปคออกมาตามนี้ แล้วก็การกินพลังงานอยู่ในระดับนี้ผมต้องบอกเลยว่าคุณลืมคำว่าประหยัดไปได้เลยนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการ recharge พลังงาน หรือว่าการชาร์จแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง 2 รุ่นนะครับ โดยในฝั่งของ Chery V23 นะครับสเปคอย่างเป็นทางการยังไม่มีการเปิดเผยออกมา ทั้งในเรื่องของการรองรับการชาร์จไฟ DC ว่ารองรับได้กี่กิโลวัตต์นะครับ การชาร์จไฟจาก 10-80%ใช้เวลากี่นาที ทางค่ายยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมานะครับ แต่คาดว่าตัวรถนั้นน่าจะมีการรองรับการชาร์จไฟที่ใกล้เคียงกันกับในฝั่งของ Jaecoo 6 EV ครับ โดยในฝั่งของ J6 นะครับจะรองรับการชาร์จไฟ DC ที่ความเร็วสูงสุดที่ 85 กิโลวัตต์นะครับ โดยจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 30-80% เนี่ยในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนการชาร์จจาก 10-80% เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะครับ จากที่เราได้เคยลองชาร์จหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของข้อมูล Chery V23 ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ออฟโรดที่กำลังจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของเราเร็วๆนี้ ที่ผมบอกว่านี่จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เข้ามาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ออฟโรดที่ลุยได้ดีกว่า Jaecoo 6 EV ครับ ส่วนหนึ่งก็คือมาจากศักยภาพของตัวรถด้าน physical ต่างๆนะครับ การออกแบบของรถในเรื่องของ Front Overhang Rear Overhang มุม Approach Angle รวมไปถึงความสูงของรถด้วยทำให้รถไฟฟ้าคันนี้เหมาะอย่างมากกับการที่จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าออฟโรดอย่างแท้จริงครับ เรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนั้นอาจจะมีพละกำลังน้อยกว่าครับ เมื่อเทียบกับในฝั่งของ J6 แต่ด้วยพละกำลังประมาณ 200 กว่าแรงม้าในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนั้น ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการลุยในเส้นทางออฟโรดโดยเฉพาะเมื่อตัวรถมาพร้อมกับโหมดที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel drive และมีโหมดการขับขี่ที่เป็นออฟโรดโดยเฉพาะ ก็จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้สามารถลุยได้อย่างแน่นอนนะครับ อย่างน้อยก็ในระดับหนึ่งครับ ส่วนในเรื่องของราคาก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับ ที่จะชี้ชะตาในการทำตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ สำหรับในเรื่องของราคานะครับมีข้อมูลเปิดเผยออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่า Chery V23 นั้นจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีราคาเริ่มต้นถูกกว่าในฝั่งของ Jaecoo 6 EV ซึ่งจากกายภาพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปคของรถ เรื่องของขุมพลังและฟีเจอร์ต่างๆ ที่รถมีมาให้นะครับ ก็ชี้ชัดว่าในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะมีราคาถูกกว่าในฝั่งของ Jaecoo 6 EV อย่างแน่นอนนะครับ เรายังไม่ทราบว่า Chery V23 นั้นจะเปิดราคามาที่เท่าไหร่ ซึ่งหลายๆสื่อเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันว่าในรุ่นเริ่มต้นนั้นอาจจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 กลาง ขณะที่ในรุ่นท็อปนั้นอาจจะอยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าบาท แต่ที่แน่ๆเราทราบว่าตอนนี้ Jaecoo 6 EV ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโดยในรุ่นเริ่มต้นของฝั่ง Jaecoo 6 EV นะครับปัจจุบันมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 799,000 บาทครับขณะที่รุ่นกลางนั้นมีการปรับลดราคาลงมา 949,000 บาทครับจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีการเปิดราคาที่ 1,099,000 บาทขณะที่ในรุ่นท็อปเนี่ยนะครับปัจจุบันปรับลดราคาลงมาเหลือที่ 1,049,000 บาทครับจากที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดราคามาที่ 1,249,000 บาทครับก็ต้องมาดูกันต่อว่าด้วยโครงสร้างของ J6 EV ที่มีการปรับลดราคามาใหม่นะครับเหลือที่ประมาณ 700,000 ปลายจนถึงประมาณ 1.1 ล้านบาทเนี่ยทางฝั่งของ Chery V23 นั้นพวกเขาจะเปิดราคาทั้ง 3 รุ่นย่อยนั้นมาที่เท่าไหร่จะเป็นช่วง 700,000 ปลายจนถึง 800,000 ปลายๆเนี่ยอย่างที่หลายคนคาดการไว้หรือไม่เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันต่อครับและทั้งหมดก็เป็นข้อมูลที่เราได้นำมาฝากในวันนี้นะครับเมื่อมองภาพรวมของ Chery V23 คันนี้แล้วผมเชื่อว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันนี้จะเข้ามาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ออฟโรดที่ลุยได้ดีกว่า Jaecoo 6 EV อย่างแน่นอนครับ และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างและมีใครรอการเปิดราคาของ Chery V23 คันนี้อยู่หรือเปล่าจากสเปคเบื้องต้นที่เราได้นำมาฝากในวันนี้มีข้อสังเกตตรงไหนบ้างหรือเปล่าที่อยากจะให้ปรับเปลี่ยนในรุ่นนี้ก่อนที่จะมีการเปิดราคาคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับหรือว่าอยากจะทราบข้อมูลในส่วนไหนอยากจะให้เราหยิบหัวข้อไหนมาเล่าเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้เลยครับถ้าทีมงานรวบรวมข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกครั้งในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมเปิดจาก Car Raver แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ